Bilang, ami e e hmm. eh, e oh. oh, e ah. hmm. e e ambo e nah. hmm. e e hmm. eh, eh, oh. eh, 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 Elon Mundo. A cực kỳ, hè? Ecoson. Ecoson, hm. Len. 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 เอจหล่อนประหลาดฮึ่มเอเจฮึ่มฮึ่มเอเจฮึ่มฮึ่มเอเจฮึ่มฮึ่มเอเจอ๋อรูนรูนรูนตัวตีกีตัวตีกีฮ่าฮ่าฮ่าฮ n t o ใครเจมาณกเอจ่อนเอจอน